ป่ะ เดี๋ยวไป แถวโซน ภูเขาน้ำแข็งเฮ้ย อะไรวะโซนอะไรวะ โซน
ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟเดี๋ยวตามมาแล้วกัน ก็คือวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไป
คนละตัว
ตะลุยโซนภูเขาไฟกันนะครับว่าไอจุดมืดๆเนี่ยทั้งหมดไอตรงเนี้ยคือมันจะมีอะไร มันมีอะไรกันแน่นะครับในจุดมืดๆก็คือผมยังทัวร์ไม่หมดด้วยซ้ำไปนะครับของแมปนี้นะฮะ
ตัวโลกอ่ะ
ทัวร์นรก ทัวร์นรก
<laughs>
มาวันนี้ก็คือแก๊งยูนิคอร์นนะครับทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับก็คือว่า พอดีผมก็พอดีแบบทีมผมก็โหดเกินนะครับจับยูนิคอร์นได้ ถึง3ตัวครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เอ้า แล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้ยังไม่มาเนี่ย
มาละอีกตัวนึงมาละ
ขี่แล้วมาขี่แล้วขี่แล้ว
ไหนสิดีใจไหมตื่นเต้นไหม
<laughs>
เย้
หนึ่งสอง
เย้
เฮ้ย ขี่ดิขี่ดิเอ้ย
3 ตัว
งงเลยอะไรวะ
เราบินได้หมดเลยนะ
เฮ้ยแล้วมันเล่นแบบก้าวก้าวกระโดดนี่หว่า บางคนที่อายุ30กูยังเห็นมันไปจับไอ้นกไฟอยู่เลย <laughs> เชี่ย
มึงดูดิ
28มีเยอะ
เฮ้ย 28อ่ะ28ก็เสียวได้นะ
เฮ้ยน้องน่ารัก
ถึงยัง มีเจดากอนปะ
นี่ไงใกล้ๆเราเลย
อยู่ไหนอะ
ไหนวะ แพรวาอยู่ไหนอ่ะ
อ่าไหนวะ
อ๋อนี่ไงเจอละนี่ไงมีรูปภาพขึ้นละ อยู่ตรงแพรวามันอ่ะ
อะไรวะ
เฮ้ยที่มันโหดร้ายแป๊บนึงนะกูขอลงไปลาวาก่อนมันเป็นไรปะ
รูปภาพขึ้น
แสดงว่าลาวาเดินได้เว้ย เพื่อนๆ ไม่ต้องกลัว
<laughs>
มันอยู่ไหนวะ อยู่ตรงนี้เหรอ
ที่ไหนอ่ะ
วันนี้เราไปปราบเจตากอน มีปะ
เลยแล้วไอ้เหี้ย
ไหนตัวอยู่ไหนวะ
ไหนวะ
รูปภาพขึ้นแต่ไม่เห็นตัวงงหรือว่าอยู่ในถ้ำ
ไม่ยังไม่เกิดเปล่า
หรือไม่อยู่ในถ้ำวะ
ยังไม่เกิดยังไม่เกิด
เฮ้ยเริ่ม 10,000ไหนวะ
นี่ไง โอ้นี่ไงโอ้โหตรงกูเลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เห็นแล้ว
เอาเรื่องกันมึงสลัดกูไม่ช่วยเลยว่ะไว้ตรงนั้นอะเฮ้ยเอาเลยป่ะเล่นเลยป่ะล่ะ
เนี่ย
เฮ้ยดูดิมันบินเร็วมากเลยอะ
เริ่ม10,000
เลือดกี่บาทเลือดเท่าไหร่นะ
เริ่ม 10,000
10,000 สวยว่ะมันมองไม่เห็นหรอเฮ้ยก็เท่ากับยูนิคอร์นป่ะ
เดี๋ยวเรามาตีบอสหอคอยกูละเลือด200,000
โอ้ไอ้เหี้ยกูเลยกูเข้าไปแล้วไอ้สัตว์กูตีไม่เข้าไอ้สัตว์
กูลองเข้าไป
กูตีไม่เข้า
มัน เราต้องเข้าไปตีกัน2 คน3 คนวะ
ไม่เข้าเอาเลยป่ะ อัตราการจับเท่าไหร่วะ
ไม่มีปืนใหญ่เชี่ย
อัตราการจับ 0.1%
เอ้ย
ไม่เพราะว่าก็ใช้ยูนิคอร์นดิ
เอามาเร็วละเอามาเร็วละเอาเร็วละ
เอาแล้วนะ เอาเลยนะอุ้ย เลือดลงแล้วน่ะ
เฮ้ย
เอาเร็วดิเอามา
ได้อยู่นะ
เล่นแม่งเลยเฮ้ยดูดิเลือดมันแตกแล้วน่ะ
ตีไม่โดน
เอ้ยได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่เนี่ย เฮ้ยมันบางจังวะ ไม่แรงเท่าไหร่ <laughs> ไอ้เหี้ยมาถึงก็บอกเอาเขาเลยอ่ะกูงงว่ะไอ้เหี้ยว่ามันงงอ่ะ
ตอนเจ็ดตอนสมัยตำนานวะ
เฮ้ย มังกรสวรรค์ในตำนานมังกรสวรรค์เหรอ
เอ้ย สวรรค์
เฮ้ย
อะไรมันเนี่ย กูมั่วไปหมดแล้ว
มันเร็วมากเลยนะ เอามาดิเอามาดิ เฮ้ยมันปล่อยอุกกาบาตอะ
ไม่สนน้องแข่งได้
เยสไอ้ดำมาว่ะ
ไอ้ดำแล้วไอ้ดำมาสู้แล้วไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเจดาก็แม่งกากจังวะเฮีย
โอ้ โห เอาไอ้ดำเอาไอ้ดำ
นี่ สู้ยูนิคอร์นเราไม่ได้หรอกบอกเลย เฮ้ยเรายิงมันไม่โดนเลยอ่ะ เฮ้ยกินข้าวเลยนะ ระวังตัวละครแตกนะ
กินข้าว หยิบกินข้าว
ข้าวแดกตีน
เออ
ได้อยู่ครึ่งแล้ว
ตัวครับตัว
กูเล่นดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยบินไม่ได้
แล้วไงน้องคนไหนไฟไหม้วะไหนงงเลย เฮ้ยจะตาย
ระวังตัวละครด้วยเฮ้ยมันจะมืดแล้วอ่ะ
มืดแล้ววะ
ยัง แต่ให้มันตายแล้วกูจะจับมัน ไอ้เหี้ยมาเพื่อสิ่งนี้ปะเนี่ย
แตก
มาที่เนี่ย มันจะแตกแล้ว เยสของใครเนี่ยของใครวะเหรอไอ้ดำ
เปล่า
เฮ้ยไอ้ดำ2ตัวเลยเหรอเอ้าแล้วยูนิคอร์นกูอ่ะ
มาดีมาดี แหละ แหละ
ตายมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
กูอัพหากว่าพลังโจมตีมั้ย
แรงเหรอ มันจะตายแล้วน่ะ เฮ้ย0.0 จุดอะไอ้เหี้ยไม่เข้าเลย เยสเจ็ดดากอนเจ็ดดากอนไประวังด้วย
ช่วยหน่อยช่วยด้วย
ไม่เจ้ากูเหี้ย อุ้ย เข้ามาดิครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ เอ้ย เอาตัวฉันอยู่ไหนล่ะ มือไปหมดละ
งงว่างงวะ
งงหมดละคงงงหมดละ
งงไหมจ้างงไหมจ้า
เอาดิขอน้ำแข็งสาดหน่อยรอบนึง
น้ำแข็งน้ำแข็ง
น่า สาดที่รอบนึงดิ
ไปด้วย
เย้พวกมันค้างแล้วล่ะ
มันชนมันชน
น็อต
ช็อตโอ้ยอุ้ย
อ่ะฮะ
โอเค 4% เก็บ พอเลยพอเลยพอเลย เฮ้ยเฮ้ย
เลอะ
เกือบเกือบ สูตรเดิมเหรอสูตรเดิมเหรอ
สูตรเดิมสูตรเดิม มึงเร็วเหรอมึงเร็วเหรอมึงเร็วเหรอเขาบอกว่ามึงเร็วเหรอ
ยังไม่ทัน ก็มันชื่อเจ็ตนะมันต้องเร็ว
มึงเร็วกูเหรอ <laughs> ไม่ทันลูกบอลกูหรอกบอกเลยเฮ้ย
แต่ว่าเกี่ยว
เฮ้ย
เฮ้ยตายแล้ว
ติด
What the fuck
เฮ้ย
ก็คือ
หัวหน้า เฮ้ยมันได้สีทอง3อันเลยอะ
ใช่เหรอ
เออ
ได้แต้ม1,000
ได้แล้วกูได้10,000
แต่มันไม่ได้ง่ายกว่าไอ้นั่นอยู่วะ
เออมันเอ้ยเรามียูนิคอร์น3ตัวเปล่าเราเป็นพวกเทพศักดิ์สิทธิ์ไง
ก่อนวะ แล้วมันขี่ได้เปล่า
ไป
เบลซามุดอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวสมมติ
อาริกาโตโกไซมา
นี่ เราไปแต่แบบว่า อะไรวะ ตัวโหแล้วก็แบบไปแต่ภูเขาไฟอะ part เนี้ยอยู่นี้อยู่นี้แล้วแก้วตรงนี้ มันอยู่ในถ้ำมันอยู่ในถ้ำ
ถ้ำเหรอโอเค
ตามมาตามมามันต้อง warp ไปอีกที่หนึ่ง warp ตรงกูอะ warp ตรงกู มันจะมีคนไปฟาร์มหรือเปล่ากูไม่รู้นะ เฮ้ยกูไม่มีไอ้เนี่ยแล้วว่ะ เฟิงโหลบไอ้เหี้ยเดินช้าเลยกู
ไม่แล้วลูกพอหรือไปคราฟลูกเพิ่มมั้ยล่ะไม่หมด
ลูกพอลูกพออู่พออยู่แล้วเวลขนาดนี้
กินเลเพลินเลย
ไอ้เหี้ยได้ครบหมดแล้วอ่ะตันแล้วอ่ะพวกเราอ่ะ
ตันตัน
หมดปลอก อยู่วะ
จับอยากบอกอ่ะ
มันอยู่หรือเปล่า ต้องดูอ่ะ
มันไหนวะ
ต้องมีคนฟาร์มเอ้ยอยู่ มันเอ๋อมากมันเอ๋อมากตอนนี้
ไปหนึ่งกันหนึ่ง
รีบมา
เออมากเลย
<laughs> มันเอ๋อมากหน้าเหมืองหน้าเหมืองหน้าเหมืองนะ หน้าเหมืองมันจะมีเหมืองอะไรเล็กๆอ่ะ มาเอาเจนก้อนลุมดิ เย็ด
<laughs> เอ้ยเลือด 3,000เองเฮ้ยอะไรอ่ะ
อีกตัว
Two
เดี๋ยวมันก็ตายหรอก
three
เดี๋ยวมันก็ตายหรอก
ไอ้ขิงมันก็ตายโคตรขิงเลยเฮียอุ้ย
ตายหรอก
มันถึกอยู่นะ 49นะเว้ย
อยู่ ไปเดี๋ยวมันก็ตายหรอกเนี่ยเฮ้ย
ลุย
เดี๋ยวมันก็ตายหรอก
เอ้าไม่มีใคร
ตุ้มตุ้ม
อะไรเนี่ย
ตุ้มตุ้มตุ้ม
ไอ้เฮียมันตายสงสารมันเก็บเข้าบ้าน <laughs> มันตายจริงๆเนี่ย
เอาตัวเดียวพอ
มันตายนะมัน
ตีเลย
เอาตัวเดียวพอ
ไอ้เวล49แล้วทำไมมันเลือดน้อย
เฮ้ยไอ้เฮียมันไม่ให้กูจับว่ะ
มันจำไม่ได้เหรอ
ว้าว
หรือ ว่าต้องให้มันเลือดเริ่มน้อยกว่านี้หน่อย
ไม่กูจับข้างหน้ามันไง อุ้ยกูจะตายเฮีย มันเอากูอย่างเดียวเลยเนี่ย โอเค
พอแล้วพอแล้ว
เรื่อง เฮ้ยติด อ๋อเฮียวืด ว่าติดแล้วตอนเนี้ย
ติด
โอ้โห
ที
แรงมากเลยเอาไปเผาไฟเล่นที่บ้านดิ มันช่วยขุดแล้วมันช่วยทำอะไรวะ
เป็นตัวอะไรอ่ะ
4% ไม่ติดเลยเหรอ เอาวืด เฮ้ย เหลือเจ็ดเหลือเจ็ด
ตุ้ม
เรียบร้อยปิดจ็อบแล้ว เรียบร้อยแต่
ปิดจ็อบปิดจ็อบได้ 3,000ว่ะ
โอ้
ลงระเบิดน้อยเกินไปไง
เวลเกือบ29อีก600
อุ้ย29แล้วค่ะพี่
เฮ้ย
<laughs>
จะ30แล้วอ่ะ30ก็ยังแจ๋วนะ นี่ร้อยแก้วดิ
ต้องตีเขารวมไง
เราเหลืออะไรวะ
เลย
ปิดจ็อบนกใช่
นกไหน
นกสีแดงอะนกเทพเทพเลยอะ มันจะมีแมงป่องยักษ์ไว้แล้วก็นกยักษ์อะนกสีแดงอะ
ยูนิคอร์นติด
โหแล้ว นกจะไหวอ่ะ
นกไหวดิ
ความไม่มีฟองโหลอ่ะ
ใช่เขามีฟองหลบเป็นอย่างเงี้ยแหละ
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะแล้วไปว่ามันไร้ประโยชน์
ยังมีอยู่นะ
<laughs> กูออกจากคลังมาเลยสัตว์
ออกข้างมาแล้วเหรอ
เออไม่อยู่แล้ว มันบินอยู่ป่ะ ตัวมันใหญ่ป่ะ
บินอยู่จ้า
ไม่มีลูกจับแล้วอะ
เนี่ย เดี๋ยววะอ๋อนี่อยู่นี่เลยโอ้โหตัวเริ่มเลย
นี่แต่ยูนิคอร์นใหญ่กว่า ฮ่อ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 
ใช่เหรอ
เฮ้ยหมามึงหาเรื่องเหรอ
อุ้ย มืดแล้วไหนเฮีย
ไม่เอาเด้
ดูซิว่าน้ำแข็งจะชนะไฟป่ะ
เยส
ว้าย
โคตรขิงอะไอ้เฮีย ไหนว่าอยู่ไหนน่ะ อ๋อเนี่ยนะ
เนี่ย
เนี่ยนะ
หรอ
นี่โหดสุดแล้วเหรอนี่คือบอสเหรอ
อืมนี่คือบอส
คือบอสเหรอ
กูตบด้วยน้ำแข็งมา
ดูดูดู ดูมันขิง
ไอ้ตัวมันใหญ่อยู่นะ
โอ้ออก
ยิง
เจาะโลหิต มาแล้ว
เฮ้ยเอาไม่ได้ เจดากอนไปสัตว์ต้องเจอตัวนี้
ลงมาแล้ว
บินชนแม่งเลย
ตัวใหญ่อยู่นะ
ตูม
ตัวใหญ่อยู่ เฮ้ยมันจะตายแล้วน่ะ
3,000เอง
เอาเดี๋ยวปิดจ็อบเลยอ่ะ
เอ้ยมันจะตายเก็บมาหรือว่าสู้
เก็บไม่ได้ไม่มีลูกเก็บแล้ว
ไม่เจ็บหรอก
เฮ้ยติดเฉยเลยว่ะ ไม่ติดหรอก ตาย
โอ้
เรียบร้อย
โอ้เวลอัพเวลอัพ
แตก หนาวว่ะ
หนาวค่ะ
อัพน้ำหนักดีกว่า
พวกกลับบ้านเดียว
จะตายแล้ว
เอาซะเหนื่อยเลย อยู่ไหนกันนะทุกคน
เหนื่อยไหมเหนื่อย ตีระบิดอยู่ ตุ้ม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 
พวกมึงนี่ตีแต่บอสเนาะ แค่ว่า โอ้โห
ตีบอส
แค่ว่า ตีเสร็จแล้วกลับมาบ้านด่วนเลยนะสาดหดหูแผลพกพองอะไรเนี่ย
แต่ผู้พองเลย
โอ้ย
เออ เดี๋ยวกลับมาบ้านกันด้วยนะดูสัตว์กันด้วย
ได้ได้
โอเค ไหนช่วยสัตว์เก็บ ปลูกต้นไม้ <laughs> โอเคทุกคนมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมเฮ้ยคือมันก็ หมดแล้วอะจริงๆคือภารกิจเกมนี้มันก็มีเท่านี้ครับแต่จริงๆแล้ว ผมก็ยังไม่จบหรอกนะครับเดี๋ยวจะเล่นไปเรื่อยนะครับก็
มีจบ
มันจะไม่จบใช่แต่คือ
ทำไม
ผมอะกับทีมอะมาไกลเกินไปนะครับก็คือเหมือนก้าวกระโดดอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้ที่ผมได้ตั้งแต่ยูนิคอร์นมาเนี่ยคือ
อะไรอะไรง่าย
รู้สึกว่า ใช่อะไรมันง่ายขึ้นหมดเลยครับคือเหมือนมันได้หมดแล้วอะเอาจริงป่ะมันไม่มีที่อะไรให้ได้แล้วอะ <laughs> มันมีแต่อะไรวะ
แล้วเหลืออีก
มีเหลือเยอะใช่เหลือเยอะเหลือเยอะเดี๋ยวครั้งหน้าอย่าไปทำอะไรต่อภารกิจอย่าลืมติดตามด้วยนะโอเคป่ะตอนนี้ได้เจตากอนแล้วครั้งหน้าผมอาจจะขี่เจตากอนไปไหนก็ได้นะ
ขี่ขี่
<laughs>
ขี่เจดากอนด้วย
เออ ตอนนี้ก็ผักสวนครัวผมก็ใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะทุกคนดูดิเป็นไง นี่อย่างกับชาวสวน นี่ก็มีลูกทีมนะครับช่วยเก็บกวาดนะ ผมรู้สึกว่า
วาย
เห็นเจตากอนมันเนี่ยมันเก็บเกี่ยวมันเก็บเกี่ยวอ่ะมันเร็วมากเลยนะมันเก็บเกี่ยวอ่ะผมน่าจะไปเอาปิดสักอีกสักตัวนะครับแล้วก็วางไว้ที่บ้านนะครับเพื่อให้มันเก็บเกี่ยวนะมันเก็บเกี่ยวเร็วมาก นี่ของหมดแล้วใช่ป่ะ เดี๋ยวต้องไปคราฟลูกเพิ่มอีก
อานุบิส
สลัด โอเค เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับไปละพอพงมากเลยนะดูดิไปละ